อันยืมโทรศัพท์ถ่ายรูปแน่เนี่ยงามงามเนี่ยถ่ายรูปเนี่ย ฮะ บ่ได้เอาโทรศัพท์มา อ่ะครูบาอาจารย์คนไหนเด้อมา โอ้ย โอ้ยสะอ่อนเด้เนาะ นี่ล่ะว่าคนมีบุญบุญบุญนี่บ่มีไผปั่นแจกบ่แยกแบ่งกันได้คงไร้พาการ คือคนเฮากินข้าวเฮากะอิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องผู้อื่นดอกบ่กินสันดอกว่า
<coughs>
ดีอกดีใจ มีกำลังใจสู่เวียกงานศาสนาต่อไปเนาะ ปีนี้ ไปไปทางล้างเลยไปทางล้างเลย ปีนี้ก็ขอขอบอกขอบใจ ครบรอบปีสิบสามปี สามพรรษา ได้ ตั้งจิตตั้งใจ สร้างสาพัฒนามา ถึงเลขสามตัวแน่ สองหกตัวแน่ ขอขอบใจเด้อโอ้ยงามหลายมีแต่พวงมีบุญเด้อมานี่เด้อ สาธุ
ล่วงมาคิดว่าจะเป็นนักข่าวนะจะพากนะ เจ้า
อ่าพร้อมด้วย อ่า
บ่เอาบ่มาจับ ว่าอย่างนะ กูบ่ได้พากเทียนะ ถ้าอยู่ทางหน้าครับก็ลงอยู่เพิ่ม นี่ก็โรงหมอสมสนเมืองงานะ เมืองงาโรงหมอสมสนเมืองงาเนี่ย
ยอ่อนเลยเนาะ นี่ล่ะบ้านเพิ่นมีบุญบุญเพิ่นนี่บ่มีไผปันแจกบ่แยกแบ่งกันได้คือไม่พาการ คือคนเฮากินข้าวเฮากะอิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องผู้อื่นดอกบ่กินสันดอกว่า ดีอกดีใจ แต่มีกำลังใจสู่เวียกงานศาสนาต่อไปเนาะ ปีนี้ พอกันลายเด้อกันลายเด้อ ปีนี้ก็ขอขอบอกขอบใจ ครบรอบปีสิบสามปี สามสามพรรษา ได้ ตั้งจิตตั้งใจ สร้างสาพัฒนามา เพราะคิดว่าคนมาหลายก็หลายอยู่เนาะ ใส่บาตรต่างๆขอเจริญสุขเจริญพรเนาะสำหรับญาติโยม
เอาจอยโหหิวได้ไหม มาแล้วมาแล้วโอ้ย อ๋อเบอร์พันกับเบอร์สองพันเอาเบอร์สองพัน
เออ
ขวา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 ซ้ายนิดนึงเด้อ
มีคอนเสิร์ตมาแล้ว
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
มาตัวประเด็น
วนมาเลี้ยวขวา
ญี่ปุ่นขึ้นแล้ว
เลี้ยวขวา
เขาเอิ้นว่าเป็นหยังละ เขาเอิ้นว่าบุญหยังละ
ไปทางหน้าคนสุดท้ายอยู่ทางหลัง
จับกล้อง จับกล้อง
เดี๋ยวหัวหน้าไปทางหน้าคนสุดท้ายอยู่ทางหลังเลย
มาแล้ว มีมีมีที่เขียนชื่อเน็ตแต่ละสองเน็ตทำไม
เจริญพรเด้อเป็นญาติโยมเฮาวัดเราเนาะ เวลามาแล้วก็เปิดอาจารย์ไปวางไว้ในสถานที่เหมาะสมสมควรเลยเด้อ